14 ธันวาคม 2567 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ วันนี้เราจะดำเนินการเสริมโคกให้แก่ทุเรียนต้นนี้นะครับ แล้วก็เสริมไปเรื่อยๆ เนื่องจากว่าเรามีดินเดิมอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะใช้ดินไปทำการเสริมโคก ซึ่งลักษณะของการเสริมโคกนั้นนะครับ เพื่อนๆหลายคนก็มีความสงสัยว่าเราจะเสริมช่วงไหน แล้วก็เสริมหนาแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ท่านได้เข้าใจว่าลักษณะของการเสริมต้นทุเรียนเล็กแบบนี้นี่เราเสริมในลักษณะไหนนะครับ สำหรับทุเรียนต้นนี้นะครับ เราปลูกเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 66 มาถึงขณะนี้เดือนธันวาคมก็ปลูกได้นะครับ ก็ประมาณ 1 ปี 7 เดือนแล้วเรียบร้อย ทีนี้แต่เดิมนั้นเราทำการยกโคกไว้แล้วเราก็ทำการปลูกไว้ แต่ว่าโคกของเขามันเล็ก มาถึงวันนี้เราจะทำการขยายโคกของเขาให้กว้างขึ้น ลักษณะของการเสริมโคกเราจะเสริมเป็นวงแหวนเป็นวงแหวนไปเลย ซึ่งขณะนี้จุดที่เราทำการเอาดินมาใส่ใหม่เนี่ย ถือว่ารากของเขายังมาไม่ถึง เมื่อรากของทุเรียนเล็กมายังไม่ถึงจุดนี้ เราเสริมจุดนี้เสริมได้ตามที่เราต้องการนะครับ ลักษณะการเสริมเราก็เสริมใส่เป็นวงแหวนไปอย่างนี้ครับ จากนั้นเมื่อเราทำการเสริมโคกเสร็จนะครับ เราก็มีปุ๋ยหมักเอาน้ำหมักมาใส่มาพ่นมารดมาราดเป็นประจำเสมอ ดินที่เราเอามาใหม่นี้อีกไม่นานเขาก็จะร่วนจะซุยนะครับ เมื่อดินแถวๆนี้ร่วนซุย รากของเขาจะออกมาหากินแถวๆบริเวณนี้เอง ข้อดีของการที่เราเอาปุ๋ยหมักมาใส่นะครับ มันก็จะทำให้ดินบริเวณนี้อุดมสมบูรณ์แล้วรากของเขาจะออกมาหากินเอง เราเสริมในฤดูแล้งอย่างนี้เหมาะสมมากนะครับ เพื่อที่จะต้อนรับเข้าสู่ฤดูฝนในโอกาสข้างหน้า เราก็เสริมไว้เลยนะครับ การเสริมนี่เราจะเอาตามใจชอบเราว่าเราจะเอาสูงแค่ไหนใหญ่แค่ไหนสำหรับต้นนี้นะครับก็น่าจะเพียงพอเท่านี้ในการเสริมนะครับ เมื่อเข้าสู่ข้อดีของการเสริมโคกนะครับ เมื่อเข้าสู่ฤดูฝน เวลาฝนตกแล้วน้ำมันจะไม่ขังบริเวณทรงโคก มันจะไหล slope ลงมาแบบนี้ มันก็จะทำให้เราสบายใจ รวมทั้งต้นทุเรียนอนาคตข้างหน้าเขาก็จะหลีกเลี่ยงปัญหาเรื่องของการรากเน่าโคนเน่าได้เป็นอย่างดี ลักษณะความสูงของโคกก็แล้วแต่เราจะชอบเอาขนาดสูงเท่านี้ก็ได้เตี้ยกว่านี้ก็ได้ ขออย่างเดียวให้เป็นลักษณะนูนๆขึ้นมา ก็จะเป็นสิ่งที่เหมาะสมมากสำหรับการปลูกทุเรียน โอเคครับ คลิปนี้เจอกันเท่านี้ สวัสดีครับ